ฝากตอนนี้โคโลคิเลแล้วมันยังได้ใจอันนี้ต้นน้อยเลยมันค่ายเขียวบุ๋ยคนว่า
บ่ได้เห็น
ลองมึง
สมุนไพรอย่าไปแพงสมุนไพรเลยพี่น้องตำเข้าไป อัดเข้าไปอะไร
เอ้า ตำเองเนาะคนนุ่มนี่เนาะ
โอ้ยของแท้เด้
เออที่ว่าผู้บอกว่าเพียงขั้วเลยเด้นี่คุณไหม
หันใจบ่ออกคนแล้ว
อืม
โอ้โหแดงจึ้งครึ่งพี่น้องเลยความหอมขมิ้นครับพี่น้องลงไปลงไปโอ้
อืม สวัสดีครับสวัสดีตอนข้อแรกครับพี่น้อง FC สมองสวอนโอ้บรรยากาศบ้านเฮา ฮ้อนเอาคัก พอดีมี FC มาเยี่ยมมายามหรือว่าพี่น้องมายามครับ เผยรุ่นพาพี่พ่อน้องไป ต้อนรับครับสู่เก่าแล้วครับเพราะว่าบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านลาว เยี่ยมยามทำเข้าไปมาหาสู่กันครับ เห็นหน้าค่าตากันดีจำได้ครับนี่
นะครับ
ช่องยังเกาะเพิ่นถามว่า
นุ่มปลาหมึกกระดอนครับผม
นุ่มป่อมมืออุดร
ครับผม
สายกินครับสายกิน
โอ้
สายกินก็ได้สายหาก็ดี มาเยี่ยมมายามทำข้าวอีสานบางหน่อยมาเยี่ยมยามกับ
กับนุ่มอุ้ยกับนุ่มอุ้ย
ไปรุ่นครับ พ่อครัวครับ
ไก่เต็มปากก็ที
<laughs> กำลังเห็นแนวอยู่ได้กินครับพอดี จัดไก่ใหญ่ๆให้ เสียปั๊มครับนุ่มปั๊มมืออุดร เขาเห็นแบบ กันบ่เสียเห็นบ่
ครับผมไก่เต็มน้ำนะครับผม
ไก่ใต้น้ำเนาะสูตรของเสียปั๊มคือเก่าเหรอครับ
ถ้าเบิ่งกันอีกที่
ไก่ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆมื้อนี้ เสียปั๊มจะเป็นคนจัดการเองเลยมื้อนี้ ทีมงานคั่วกันเด้อ ฝากตอนใหญ่ๆโคโลคิเลแล้วมันยังได้ใจ อันนี้ต้นน้อยเลยมันค่ายเขียวบุ๋ยคนว่า
บ่ได้เห็น
แม่นกะว่าตอนใหญ่ ต้มซีเปื่อยเฮ็ดเป็นซีเปื่อยกันให้มันเปื่อยจัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงพอดี
แปดน้ำเก้าน้ำพุ่นละ
กะว่ามันนั่นพอดีมันเปื่อยๆยำกรุบๆแม่นบ่เสีย
เงี้ย ดึงออกจะหยอกจะหยอกพุ่นละ
ลองเบิ่งตัวว่าติ
จะหยอกหน้าจะหยอกหน้าพุ่นแล้ว
กำลังแซ่บว่าติ
ปากบานพระเบิดพุ่นละ
เรื่องสูตรนี่บ่ต้องถามแม่นบ่
บ่เขาเบิ่งอีกที่เขาเบิ่งอีกที่ วิธีปรุงเขาเบิ่งอีกที่ครับ
ตอนนี้ไงเฮา
นั่นแล้วดิมันตัวใหญ่ดิ
แม่น ไก่ห้าม3 โลพุ่นแล้ว จงไปทาเสียปั๊มคักๆเลยเด้ไก่ตัวนี้
ปานเขาขึ้นเล่าแล้วงานนี่
โอ้ยมวนกรุบแล้วเฮา อ่ะ บัดนี้ว่าเอ้าอัน ลูกน้องเสียปั๊มคือบ่เป็นผู้นี้แต่เก่าคือเป็นเสียงเต้ยมันว่ากับ
เออ เออ
หยังก็กับตาหยังก็ตาอุดที่แต่หยังก็
แต่พูดที่พูด
ปวด บดว่าเนาะแต่ละคนภารกิจบ่คือกันครับพี่น้อง
มากินมาคือกัน บางๆมาเลยน้ำ
แม่น สุเทียเพิ่นก็เอาอัน
ซึ่งเตยละ
เสียงเต้ยละมานำพอดีเสียงเต้ยเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ ก็เลย ให้คนใหม่มาซอยเสียปั๊มครับ ฝากตัวนี้นี่ล่ะเฮา
เดี๋ยวไปถึง
จังสนุกสิ สูตร มีขมิ้นพร้อมแม่นบ่เสียบ่นี่
แมนมันนี่ก็มีครับผมมันสีเหลือง
ออกมาสีสันคือคล้ายๆ
หน้าตาสีสันไว้ปัดผ้าน้อยอยู่นั่นน่ะแล้วครับ
ปลานั่นไก่แม่ไข่เด้อว่าติ
แมน
ลองเบิ่ง
สมุนไพรอย่าไปเพียงสมุนไพรเลยพี่น้องตำเข้าไปอัดเข้าไปอะไร ตัวนี้ที่ตำครับตำ
ออกมานี่ พาลงมานี่หอมกรุบเลยว่าติ
นี่โคกอย่างนี้รุ่นนี่
ยัดลงไป
แต่
ขั้นบ่เผ็ดบ่แม่นเสียปั๊มแม่นบ่
แมนครับแต่แนะนำให้เป็นพริกแห้งครับเด้อพริกแห้ง
แดง
ค่อยแดงค่อยออกห้อนจุจ้าจุจ้ารส
จืดจาดเลยเห็นบ่
จุจ้า สมุนไพรก็จะมีข่าตะไคร้เห็นละ
ที่เด็ดที่เด็ดขึ้นนี่เรื่องนี่
ที่เด็ดเขามันคือยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาเฮาต้องเข้าใส่ใบกะเพรานำบ่เสีย
ใส่ครับขันนี่
เดี๋ยวนี่รุ่นสิเบิ่งใบกะเพราอยู่สวนเมตูนี่อยู่
นี่ซอย ซอยกับตำนะครับ เดี๋ยวโขกโขก
ที่เด็ด พริกไทย เอ้ย ตำเองเนาะคนนุ่มนี่เนาะ
โอ้ยของแท้เด้
ว้าขากเดียวเนาะข้าวเดียวแหลก
ถ้าเดี๋ยวแรกแล้วคนหนุ่มเนี่ยผู้เฒ่าห่วย
ที่ว่าเนียนเนียนเนียนว่าท่านกินเขาแล้วว่าจี
ห่วยแต่สั่นเขามีเครื่องบดให้เห็นอย่างรวดแล้ว ฮะ
โอ้ใส่ทั้งขาวทั้งดำบ่
ทั้งพริกไทย
โอ้ย
ทั้งขาวทั้งดำแล้วพริกไทยมันนี่
ผสมกันรวดคนละครึ่งคือยังรัฐบาลบ้านละคนละครึ่งรวดนะ
ทั้งขาวทั้งดำอยู่ว่าจี
<laughs>
เอา ได้เวลาปรุงเด้อบัดนี้เบ้า
ครับผม แม่งครับที่ตำแล้วโอ้เลี้ยงอารามเลยใส่ขมิ้นเนาะเลี้ยง
เนาะ เลี้ยงปานนั้น
สมุนไพรพี่น้องตำเข้าไปจะไปแพงมัน
แล้วได้สีแสบทุ่มลงไปว่าติ
แม่นครับผม นี่ละที่เด็ด นี่ที่เด็ดอันนึงนี่
เป็นยังเสีย
น้ำก้นโคกนี่ละสุดยอดแล้ว
น้ำล้างโคกนี่ว่าติ
ใช่นี่ละที่เด็ด อ๋อ
จัดไป
ล่างแล้วคนเราก็งุ่มไปงุ่มรวดบัดที่นี่
แต่เก่าเสียปั๊มเฮ็ดได้กินวันบ่เคยพลาดจักเที่ยเด้พี่น้อง
บ่เคยพลาดแล้วดึงหัวหยอกๆหมดแล้ว
ลองเบิ่งว่าติ
โอ้เลี้ยงอารามเลยป่านนี้
ขมิ้นเทียบแล้วถือว่าครั้งแรกของยีรุ่นเด้สิได้กินอันสูตรอันติดขมิ้นนำนี่ เขาเอิ้นหยังก่อนแม่อัน
ซอส
ซอส
ซีอิ๊วดำบ่อ๋อแล้วแต่นี่ละ ใส่เข้าไปเกลือไม่ต้องใส่ เพราะมันนี่ความเข้มของเหนียวที่มีแล้ว สูตรกาตายตัวบ่มี นี่ก็ที่เด็ด แป้งนัว
ใส่หลายแซ่บหลายคือชูรส
นี่ครับ เอาขึ้นมาก่อนนะ ตามือนี่ขาด
มีรายการเทียมมาที
ตามือนี่ขาดอันนึงคือว่าขาดอัน
น้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมดอง
แม่น
แต่บัดมันมาคำก็เลยบ่
จุจ้าห้าเหรียญเอามีอะไรก็ใส่นั่นแหละแซ่บคือเก่าแล้วว่าตอน
ตัวนี้เขา
นี่ก็น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ เพิ่มความหวานหน่อยมันตัวนี้ความหวานหน่อยเนาะพี่น้อง
ใส่หน่อย ติดหวานเล็กน้อยๆนี่ว่าติ้
โอ ยก็น้ำตาลปี๊บเพื่อนม่วงกวนนี่นี่รุ่น
ห่วย เอาม่วงกวนใส่คือคักโพดแล้ว ว่าน้ำตาลนะนี่
บ่น้ำตาลบ่
แม่น
ส่วนบ่มีเอาใส่นี่รสเนาะ
สายตรงหล่นบ่
โอ้หวานอยู่
หวานบ่
มา
ได้การแล้วกัน
เนี่ย เครื่องแกงคือตำกระเทียมตำข่าตะไคร้
พริกไทยพร้อม
ขมิ้นพริกไทย ตำไป คนก่อนพี่น้องเพราะว่าหยังว่าหมอมันน้อย คนตัวนี้ก่อน
กันบ่นั้นมัน
รับรอง หันเจิ้นสูตรนี้
รับรองว่าได้เลียมือเลยเห็นบ่
ดึงหัวแกหยอกแกหยอกกันนะ
ลองเบิ่งพี่น้อง ถือว่าสิเป็นครั้งแรกที่หลีแหละพี่รุ่นบ่ทันได้กิน
ต้มนี่ก็เลี้ยงแห้งเลย
สูตรสีเหลือง ใส่ขมิ้น เห็นแต่ทางภาคใต้เพิ่นใส่เนาะ
พวกแถวอัน
ทางภาคใต้สายสุรินทร์สายบุรีรัมย์
สายสุรินทร์ศรีสะเกษ
แม่นก็มักบ่คือกันแต่ทุกคนก็มักบ่คือกันพี่น้องอันแนวหมู่นี้ เตรียมหม้อหนึ่งนี่ครับคนแล้วเฮา
เต็มหมด เอาน้ำให้เลยน้ำ
ดื่มน้ำเป็นน้อยๆว่าติโอ้น้ำใส่อันบ่ค้าง
น้ำครับผม
โอ้หม้อนี่เต็มหมกกอกเลยงานนี้เนาะ คิดว่าผู้บ่พอว่าเพียงข้อเลยเด้นี่คุณแม่
หันใจบ่ออกคนแล้ว
เพียงข้อเลยพี่น้อง ไก่3 โล
คือว่าอย่างคือคนตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวปกติคนตัวนี้ละตัวนี้มันน้อย
มันคนบ่ได้
มันคนบ่ได้
มันต้องคนอยู่ใส่หมอนไง
คน แม่นครับผม อ๋อ ฟังบึ้มรถวันนี้ เอาจากน้ำนี่รุ่น ล้างมือผมเลย
ห่วย กะว่าสิเปื่อยๆเนี่ยพุ่นละเสีย
หรือจะเก็ตแปดน้ำผมแล้วเนาะ
มันยัง ยำกรุบกรุบกรุบดี ที่เด็ดสูตรเสียปั๊มพี่น้อง
อย่างคือเฮ็ดจังซี่ติกันหัวพี่น้องกันก็หัวได้อยู่แล้วแต่ว่า
แต่จะไข่ก็บ่มีแนวกันในว่าติ
ให้มันหัว ให้มันหัวหน่อยที่สุดนั่นสินะ
ท่านข้อ
มันสิอบ อยู่ มันนั่นน่ะ
เสียมีตู้โทรเมื่อเอิ้นโทรเมื่อเอิ้นไปเอากล้องเขาแล้ว
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันฮอดสู้กุสุคนครับตอนเสียงแรกครับเด็บบทบาทคือหมู่ละพี่น้องเอ้ยมาซาดีกว่าบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ที่มาโจมหมอมื้อนี้
เพิ่นมักหมอตัวเพิ่นนี่
มักหมอตัวห่วยปกติแนวดำๆมักเรียกวัยรุ่น
เจ้
แม่น
มันคือขอทางไปเหรอ
ฮะ
<laughs>
<laughs> อยากจะบอกเลยว่าสิ โอ้
เอาพอดีเอิ้นเบาๆ
พอดีปาน
ปัดจับว่างก็โลดเนาะ
โอ้ไม่ค้นแขนข่อยคิ้วคุ้มเลยวะ
สีนี้มีโอ้ยป่านมีคนแขนน้ำมูเนาะก็ได้แปลนมาลอนอยู่จังอันเดินบ้านก็ได้
ยังขี้ไหลก็มี4-5 เซนอยู่
เอายังขี้ไล่ก็ดีประมาณ
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่
เพราะว่าไก่มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ไก่3 โลพุ่นเนาะ ไก่3 ปี3 โลพี่น้อง
ไก่เถือกเกี่ยวไปรุ่น
ไก่เถือก
ก็เดือยนึกก้อยนึงเนาะนี่เดือย
ก็เดือยเหงานี่นี่ลามยังได้บรรยากาศยังได้อัน
อัน
รสชาติยำกรุบกรุบ
ประมาณ จักน้ำเสียปั๊ม
ขันต้นลักษณะเนี่ยมันจะแปดไป
อาปาด
มันค่อยเปื่อย
แปดน้ำเนี่ย
เออ
มันฮ้อนบ่เฮาตักออกบ่
ตักออกตักออกตักออก
นี่ละที่เด็ด
คือว่าตัวนี้คนกาแฟได้
คนกาแฟได้
เขาตักออก
กินน้ำฮ้อนก็ได้
ใช่
โอ้
คือผู้ใดไม่เมื่อยอยากกินกาแฟคือว่าเอาตัวนี้ไปคนโซกาแฟได้เลยสบายเลยนะ
ได้การเลยว่าติ
สบายเล่นบ่แต่ว่าหันบ่เป่านี่ลวกลิ้นเลย
สบาย ใช่
โอ้
เบ้
ยไม่จะบอกเลยพี่น้องเอารอ
ย
อืม
ลุ้นกันครับพี่น้องสุกบ่สุกสีเปื่อยบ่เปื่อยครับพี่น้องหือสิได้อันต้มส้มเลยก็บ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย
อืม ลองเบิ่ง
<laughs> โอ้ยนั่นเป็นอะไรเอาอันนี้ออกซะเถอะว่าติ
มีแค่สองอยู่มีบ่
เอาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
มีแค่สองอยู่มีปลาเปลือกมาอยู่นะ
โอ้
อาจจะต้มไปเลยก็ได้
บ่าวประสางเดียวติ
<laughs> เออ
เอาประมาณ6 ถึง 7น้ำแล้วครับนี่ยังสิเปื่อยเนาะ
ไก่แก่ไก่แก่พี่น้องไก่แก่
นี่แหละมันค่อยนั่นที่เด็ด
ยังเปื่อยยังแซ่บยังยำกรุบๆดีบ่ปุ้ย
ยำหนังนี่ พริกเต้นกระตาผู้ใดรุ่น
โอ้เป็นไรคือแบบนี้ดึงหูออกจะหยอกจะหยอกเลยป่ะเนี่ย
อย่าหยอกอย่าหยอกกันแล้ว
โอ้เอา อ่ะน้ำแรกได้อพี่น้องเลย
น้ำแรกตักออกเขาตักออกเลย้
โอ จนว่าสิเดียดนี่อายตัวๆเลยพี่น้องเลย
ห่วยผู้ใดอยากกินกาแฟส่งเลยสบายเลย
เอา น้ำซุปน้ำเย็นเด้อ
เอาจากแปดน้ำแล้วก็เปื่อยตัวมันใหญ่
โอ้
นี่น้ำแรกผ่านไป
บ้านพี่น้องเลย น้ำแรกปั้นไปไวเหมือนโกหกคนว่าอ่ะจัดไปครับพี่น้องมื้อนี้น้ำแรกเหลืออีก7น้ำพอนะเอาสู่ต่อไปหันฝนบ่ตกห้ำ
อืม เยี่ยมน้ำแต่ว่ากันน้ำแรกกันมาเร็วป่านนี้ท่านโดน
โอ้ยแต่เก้าน้ำแรกนี่หาวเด้อ
หาวแล้วน้ำสองน้ำสามมา
ว่า เออ
กระทั่งเป็นทีขังจัง
เมื่อ
เมื่อยแอร์แท้
แน่เอาบ่แม่นดอกหยังดอกพี่น้องตักน้ำออก
เออ เออน้ำออก
เออเอาน้ำไม้ใส่พี่น้อง
ฝนก็ได้สิมาดอกไปนี่ฝนลิ้นแบบเสียปั๊มมาปุ๊บเนี่ยฝนสิมาปั๊บโลดดอก
เอา โอ้ฝนมากับสายฝนเด้อ
จักเป็นหยัง ใช่
เออไม่อยากจะบอกคนว่า
อืม
อ่ะรออีกน้ำที่สองที่สามไปสันเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิได้กินบ่เฮาฝนคือที่ตกลิ้นแซมแซแซมแซ
มันห่วยครับ
น้ำยังก็เสียนี่
นี่ซี่ครับผมนี่
น้ำซีแล้ว
ซี่แล้ว โอ้ยักซิบซะเนาะมันตัวใหญ่เนาะ
แม่น
ว่ามันเลี้ยวเนาะ
มันยังสิเปื่อย
เมียน
ตัวใหญ่นี่เปื่อยยากเติบอยู่เด้อ
เนาะเท่เลย นุ่มอุ้ยบ้าอุ้ย
เป็นแต่ นั่น
เทศถ่วมรถบ่ติ
เออนะใช่ น้ำซีพี่น้องคือว่าน้ำนี่คือว่า โซกาแฟได้ ตักออกตักออกมันค่อยสิบ่ใหม่ตัวใต้
มันยังสิบ่ไหม้ขอบมันบ่ติ
ครับผม
เอา
ไป
หาแนวมาต้มไว้เทิงๆ
ไข่เนาะสุกเนาะ
ไข่บ่
ใครสุกเอาเลยติ
เอาละครับพี่น้องบัดนี้น้ำสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ครับได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยผู้บ่พูดสี่11 12น้ำแล้วพี่น้องบัดนี้ไก่นั่นเปื่อยครับ อ่ะรอชมผลงานเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ฮ้อนหักเด้ปั๊มโอ้
มันยังสันเนาะ
อ่ะ ลองเบิ่งครับ
มันก็ได้หนาวเนี่ย
นุ่มปั๊มสูตรเมืองอุดรครับพี่น้องบัดนี้ไก่ใต้น้ำใต้น้ำครับพี่น้องโจมเด้อไอ้ปั๊ม
เฮ้ยนี่มันนี่ คือนี่
เอาละครับพี่น้องบัดนี้
โอ้น้ำคือหลายเดี๋ยววะ
บ่เป็นหยังครับ
นี่นะ
มันออกมาเองต้น
แมนมันซึมออกมาโอ้
พูดอ่ะ
โอ้โหแดงจึ้งครึ่งพี่น้องเอ้ยหอมหอมขมิ้นครับพี่น้องลงไปลงไป
โอ้
โอ้โห
3 กิโล
โอ้โห
จะบอกอยู่นะ
ปาดเต็มหม้อหนึ่งอันเนี้ย
นี่ เดี๋ยวอุ้ยหุ้ยครับพี่น้องมาเนี่ย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหน้าตาครับ
ที่เด็ดที่เด็ดแรง
ไก่ไต่น้ำครับพี่น้องมาเนี่ยนี่
สูตรเสียปั๊ม อยากจะบอกคือกันเลยที
ซิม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 
โอ้คือหอนนะวะ
เว้ยห้องสันสิวานเปื่อยจีเนาะ
ซิมดูเสีย
ฮะมาเด้อครับแฟนคลับสู่หมองสู่บอลครับพี่น้องมื้อนี้
คนเฮ็ดเองบ่ฮ้อนดอก
ตรวจนะ
คนอายโทษๆเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ย
ของแท้
กลัวสิเขาปากกูเมื่อกี้หอน
เอาเราเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้หาผ้าขาวผ้าป่ากินแรกน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เฮ้ย ซื้อมีกันเลยนี่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ด้วย
โอ้เฮ็ดไอ้รุ่นอาบน้ำแล้ว
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เปื่อยๆครับหอมๆ
เอียงเอียงเลย
ที่เด็ดครับพี่น้อง
โอ้สูตรเสียปั๊มเมืองอุดรครับพี่น้อง
เอา กินเสียปั๊ม
ร่องกัน
เบาปุ๋ยจวดมึงดู
น้ำเลย
เป็นไงเบา
เปื่อยหอม รสชาติขมิ้น
มันต้องมาเนี่ยมันต้องมา
รสอูมามิเพิ่นว่า มาพี่น้องมา
มาเด้อ FC สมองสุบ้านครับกินไก่เตะน้ำของสูตรเสียปั๊มครับแซ่บๆหนุ่มปั๊มเมืองอุดร
เปื่อยเปื่อยเปื่อย
สุดยอด
FC หลายหม่องหลายบอลว่าหนุ่มปั๊มเป็นผู้ใดเนาะก็เข้าไปเบิ่งครับโพสต์เข้าไปพิมพ์เข้าไปเบิ่งหนุ่มปั๊มเมืองอุดรกับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เล่านำเด้อพี่น้อง
เห็นดากบ่เห็นดากเห็นดากบ่เห็นดากบ่
ดาไก่
ดากไก่
โอ้ยข้าผู้ดอกเพิ่นมักแต่แนวสั่นแล้วเนาะ
แสดง
นี่หาเบิ่งหาเบิ่ง
มันต้อง
มักมาทางดาก
เด้ นี่บ่
โอ้แล้วคือตาดีเถอะนั่นละ
นั่นละ
เอาปุ้ย
ว่าเป็นหยังครับหักไอหักไส้จะออกก่อนเลย
ไอ้เรามักตัวเพิ่น
แมน
เครียดบ่นี่
บอย
<laughs>
หักกัน
เอา
จัดไป
มื้อนี้บ่มีพี่ใครเสียปั๊มกินเด้อมื้อนี้เพิ่นว่า
ยามคืนพี่น้องยามคืน
เอาให้เอาพี่น้องบันท้ายเน้นๆ
เบิ่ง
ดากโตๆ เป็นไงรสชาติ
อยากจะบอก
กินอังตอง
กินยังอ่ะ
เบิ่ง
กินดากกันละ
เจ
แซ่บคือเก่าแม่นบ่
อย่าบอกนะว่าเพียปู
<laughs> ฝีมือดีนะเพิ่นว่า
โอ้เรียนเชื่อพี่น้องเอ้ยมามามาครับแฟนครับสุหมองสุบอลเด้อยังเอ่ยยังอายสุหมองสุบอลครับหาปลาขาวปลาป่ากินน้ำกันครับมื้อนี้ช่วงสีแรงๆครับพี่น้อง
ปากบ่ได้ช่วงนี้ปากบ่ได้
มันฮ้อนมันฮ้อน
ฮอดฮอด
บางคนว่าโอ้เสียปั๊มนี่โอ้ผมก็สิมาเห็น มื้อนี้วางเขาแรงใจจดใจจ่ออยู่ เป็นหยังบัดนี้ ฝนมาลือถือเท่าฟ้าเหลี่ยมบึมบั่มบึมบั่มโอ้เหลียวแรงบ่เนาะเฮาเนาะเนาะ
เนาะเอาไปมาหายเลยมา
แม่นๆก็ถือว่าเป็นหยังบุญอยู่เสีย
ครับผม
ที่ฝนบ่ตกเนาะคันฝนตกนี่โอ้ยพอแห้ง แต่ว่าถ้าเก่าเสียปั๊มเที่ยวดูๆสิฝนมาแล้วเด้
คนมาเลย
คนเที่ยวน้ำเหล้าตัว
มื้อนี้มาตะกึ่ม
เสียงเตยเสียงเตยเป็นไงเนาะได้ยินข่าวบ่เนาะขึ้นฮอดอยู่เด้อเสียเปียกหมู่นั่นล่ะ
เสียเปียก มาเด้อเสียเปียก
ลูกเต้าเล่าหลานทางพุ่นละท
เมืองอุดร
างอุดร
บ้านยังไปปรับ
บ้านหนองฮูคู่
น้องคู่
หนองคู่เถอะ
แม่น FC สุหมองสุบ่ละครับกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆนำกัน
ไก่แต่น้ำ
แม่นบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี
เพื่อนพ้องเพื่อนมาพ้อกันเนี่ยจุดนี้กับโย้ยกับตัวนี้นะกับแก้ม
อันเดียวกันบ่
ตัวหันโย้ยมันจะมีพวกเครื่องพะโล้แล้วมันจะมีหอมอีกจุดนึงแต่ว่าบ่ได้อบแบบนี้คือว่าคนหม้อปรุงมันแซ่บหมดอะ
เอาเลยเห็นบ่
เข้ามาโย้ยเนี่ย
โยยเนี่ยบ่
มันสิต่างกันนี่แม่นบ่เสีย
อ๋อมันสิหอมแบบคือยังพะโล้
ต่างกัน บ่ได้
มันคือเป็นคือข่าตากแดดนะบ่
ห่วยข้าตาแดง
คาตากแดดมันแห้งบ่
บ่แม่นได้อันเครื่องพะโล้แหมคือข้าตากแดด
แม่น
โอ้แมนแมน
แหม
เออแม่นบ่
แมนผู้ลองงอแงงนั่น
เออโอ้ย
โอ้แม่นแม่นแม่น เบอร์นี่มันมีความหอมผมมันคือยังนี่ละพะโล้พะโล้นี่ละ
อ๋อ
ผู้โลนี่ว่าติ
มันสิมีเครื่องปรุงมันสิมีข้าวปุ้นพุ่นแล้วบัดนี้
ห่วยข้าวปุ้นมีอีกอะ
เออมันสิมีเครื่อง
บ่แม่นเครื่องปรุงข้าวปุ้น
ของมัน
อิหยังอะ
หื
เครื่องประกอบ
พูดจริง
ประกอบ
อืม
กิน
มัน
เออประกอบ
กับติ
เครื่องเคียงเครื่องเคียง
เป็นกับเครื่องเคียง
โอ
น้ำจิ้มแบบอีมีน้ำจิ้มคือยังแปะซะเอาไงแ
้
อืม
ปะซะไก่แปะซะป่านี่นะ
นี่ ผู้นั่งอยู่นี่บ่ธรรมดาเด้หนุ่มเกาหลีเด้แม่นเกาหลีบ่
อืม
นุ่มเกาหลีนุ่มเกาหลีกับนุ่มครับนุ่มเกาหลีนุ่มเกาหลี
ก็ FC ทางเกาหลีก็ดีเห็นอยู่เนาะโอ้แม่น
เออเห็นหรอกเออ เออ
หลายหลายครับหลาย
อ้าว
เจ้ฝากบอกเพื่อนเพื่อนทาง
ครับผม
ฝากผมติดตาม
พุ่นตากพี่ฝากน้อง
อีสานน้องน้อยแม่ก็ว่าไปตัวนุ่ม
แม่น
แม่น
เกาหลี
อันไอ้ถามแน่ไปอยู่พุ่นมีคนข้างศอกอยู่หรอเพิ่นว่า
อืม อุ้ยโอ้ยอย่าบอกเด้อว่าหลายอะ
โอ้ยตอบ <laughs> ตอบบ่ได้ครับ
อัน
เอาไว้ในใจ
เอาสิซะ
นั่นนี่ใจ
บ่หมู่พวกนอนนำกันแหม
มาเปลี่ยนเป็นความลับซะเพิ่นสิ
หมู่พวกนำกัน
โอ้โอ้
ว่าเด้อ
หมู่พวกนำกัน
หลายโพดครับหมู่พวกเนาะนำกันหลายหลายหลาย
แม่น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 คนข้างศอกคือหมู่พวกคนที่ฮักแพงกันเด้
ครับ
อืม
แต่ที่บ้านก็ยังมานั่นนอนในขังเขากันนะ
นอนกันนี่ เออ
เพราะมันหลายเลย
เตี้ยเอา โอ้ ห่วยบ่กินเลยว่างานนี่ถามหาคนกัน
มามามาพี่น้องเอ้ย
เอาแซ่บๆกันครับ
ครับ
เฮียโฟดเลยทางหนึ่งโอ้
ถามว่าคนข้างศอก
เด็ดเด็ดบ่เด็ดบ่เด็ดเออ
เข้มข้นแฮง
เตรียมคน
เด็ดเออ
ถามว่าคนข้างศอกเหี้ยแตกเหี้ยแตกพี่น้อง
เอาได้ก็ขึ้นนี่แรกนี่ครับวัยรุ่นพร้อมทีมงานนี่แหละครับขอให้ FC นอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บนอนหลับสุขสุขคนคลิปนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีคร
เดี๋ยวัเดี๋ยว
บ
ราตรีสวัสดิ์ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยังค่อย
ฝากช่องกันนะ
โอ้
โอ้ฝากช่องโอ้ฝากช่องฝาก
ย
ครับผม
ช่อง
เออ
ครับผม นุ่มปั๊มเมื่อดอนกับ FC อีสานน้อยกับเรื่องไหนก็แบ่งปันให้กันเนาะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้
กดติดตามให้หนุ่มปั๊มมือ
แม่หนุ่มปั๊มเมืองอุดรในเด้อพี่น้องเอ้ย
หันไปหันพูดก็ได้เออเออ
ยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับหนุ่มปั๊มเมืองอุดรครับพี่น้องมื้อนี้ติดพ่วงมานำกันแล้วพี่น้องเอ้ยเอา
แม่น
มาเป็นครอบครัวละ
สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ครับผมโชคดีมีความสุขใจเจ็บใจขายยาจนพี่น้องร่ำรวยสู้คุณทุกคนครับสำหัรับคืนนี้ครับพี่น้องราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผ
ครับผม สวัสดีคร บ
สวัสดีครับ
ม